ช่อง Tam Jai To Day บทที่ สี่ร้อยสิบห้า ลู่อี้เข้าคุก มู่ซือวี่รออยู่ สองสาม วันแทนที่จะได้ข่าวว่าสามารถกลับไปที่เมืองฮู่เป่ยแต่กลับได้ข่าวร้ายเรื่องลู่อี้ถูกส่งตัวเข้าคุกแทน ลู่เซวินถามไปทั่วแล้วนำเหตุผลที่ลู่อี้ถูกส่งเข้าคุกกลับมาแจ้ง ยังคงเป็นเพราะคดีลักพาตัวลูกชายของเจิ้นกัวกงสีหน้าของลู่เซวินดูวิตกกังวลคดีนี้ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆและเกี่ยวข้องกับเสนาบดีขั้นสูงคนหนึ่ง พี่ชายของข้ากล้าเข้าไปยุ่งเกี่ยวเช่นนี้ไม่ต่างจากการรนหาที่เลยจริงๆแม้จะต้องการหาแพะรับบาป แต่ก็ไม่ควรเลือกพี่ชายของเจ้าไม่ใช่หรือ ตำแหน่งทางการของพี่ชายข้าไม่สูงนัก หากเหตุการณ์นี้ยังเป็นเช่นนี้ต่อไปจะทำให้เกิดความวุ่นวายในราชสำนักแน่นอนเดิมที่มีความสมดุลระหว่างขุนนางฝ่ายทหารและฝ่ายพลเรือนแต่ล่าสุดความสมดุลนี้กำลังจะถูกทำลายฮ่องเต้จะมีความสุขได้อย่างไร ผู้มีอำนาจไม่สนว่าความจริงจะเป็นเช่นไรสิ่งที่สนคือเรื่องนั้นทำให้เกิดความวุ่นวายในราชสำนักหรือไม่ ตอนนี้ควรทำอย่างไรดีมู่ซือวิถามเราไปหาจงอ๋องขอหนทางช่วยเหลือได้หรือไม่ อันอี้หางเดินเข้ามาจากด้านนอกข้าแนะนำว่าอย่าทำอะไรผลีผลาม พี่อันลู่เซียนพูดขึ้น ไม่ได้เจอกันตั้งนานหายไปไหนมายังมีเวลาอีกสามปีก่อนจะสอบขุนนางข้าไม่อาจอยู่เฉยๆได้ จึงต้องหางานทำก่อนหลังจากอันอี้หางพูดจบเขาก็พูดกับมู่ซือวีว่าจากสิ่งที่ข้ารู้เกี่ยวกับท่านใต้เท้าลูกเขาไม่เคยทำสิ่งใดโดยปราศจากความแน่ใจ และท่านคิดว่าข้าควรรออยู่เฉยๆหรือหากเดาผิด พวกเราจะเสียลู่อี้ไปนะมู่ซือวิกล่าว จงอ๋องย่อมไม่ปฏิเสธที่จะช่วยเหลือหากมีอันตรายจริงๆเขาจะช่วยแน่นอนหากเจ้ากังวลเจ้าแอบติดต่อตำหนักจงอ๋องก็ได้ ขอบคุณพี่อันที่เตือนสติลู่เซียนพูดก่อนหน้านี้ข้ากังวลมากเกินไปหลังจากได้ยินคำพูดของพี่อันข้าก็คิดว่าพี่ใหญ่อาจเตรียมการไว้แล้ว พรุ่งนี้ข้าจะไปเยี่ยมพี่ใหญ่ที่คุก ข้าไปด้วยมู่ซือวิกล่าว พี่สะใภ้อย่าไปเลยลู่เซียนเอ่ยห้ามพี่ใหญ่เพิ่งถูกคุมขังจะได้พบเขาไม่ใช่ง่ายๆข้าต้องหาคนแอบส่งตัวข้าเข้าไปหากท่านไปบางทีอาจจะไม่ได้พบเขาก็ได้ เอาล่ะเช่นนั้นเจ้าก็ไปดูก่อน หากได้ข่าวอะไรก็มาบอกข้าด้วย วันต่อมาลู่เซวินไปที่คุกส่วนมู่ซือวี่รอข่าวอยู่ที่บ้าน หลายชั่วยามต่อมา เมื่อเห็นร่างของลู่เซวีน มู่ซือวี่ก็รีบไปถามเขา เป็นอย่างไรบ้าง ข้าเห็นว่าพี่ใหญ่อยู่ในคุกก็ไม่ได้เดือดร้อนพี่สะใภ้วางใจได้ลู่เซวินรับน้ำจากคนรับใช้มาดื่มดับกระหาย หากเขายังไม่ได้ออกมาข้าจะมั่นใจได้อย่างไรมู่ซือวิกล่าว พี่ใหญ่บอกว่าเขามีเหตุผลเขาไม่ปล่อยให้ตัวเองเดือดร้อนแน่นอนพี่สะใภ้รอฟังข่าวอย่างสบายใจเถิดอย่าไปเชื่อข่าวลือเลย แล้วพี่ใหญ่เซี่ยอยู่ที่ใดมู่ซือวิถามข้าไม่ได้เจอเขามาสองวันแล้ว น่าจะฟังแผนการของพี่ใหญ่แล้วออกไปทำบางอย่างข้างนอก ในตอนกลางคืนมู่ซือวิวาดภาพร่างทีละภาพ นางต้องการที่จะสงบสติอารมณ์มีเพียงวิธีนี้เท่านั้นที่ป้องกันไม่ให้ความคิดฟุ้งซ่านแต่ในคืนที่เงียบสงบเช่นนี้ประสาทสัมผัสทั้งหมดย่อมไวขึ้นอารมณ์ฟุ้งซ่านของนางยิ่งเตลิดไปไกลยิ่งต้องการปล่อยวางความคิดฟุ้งซ่านก็ยิ่งผุดขึ้นมา นางขยำกระดาษในมือจนเป็นก้อนอีกครั้งจากนั้นโยนลงถังขยะที่อยู่ตรงข้ามเมื่อนางหยิบพู่กันขึ้นมา นางก็ไม่ได้วาดภาพร่างอีกต่อไปแต่เขียนลำดับชีวิตของลู่อี้ตามนิยายต้นฉบับ ไม่ใช่ไม่ใช่สิทุกอย่างไม่เหมือนกันแล้ว เส้นทางที่จะไปก็แตกต่างกันด้วย ตามต้นฉบับเดิม เวลานี้เขายังไร้ชื่อเสียงเพิ่งเดินทางไปที่ค่ายทหาร ทว่าตอนนี้ลู่อี้ได้เริ่มต้นในเส้นทางที่แตกต่างออกไปทั้งยังมีภรรยาและลูกๆอยู่เคียงข้างอีกอย่างในโลกนี้เขาไม่ได้ชั่วร้ายหรือมีแนวโน้มจะเดินเข้าสู่ด้านมืดเลย ในนิยายต้นฉบับอีกนานมากกว่าลู่อี้จะมีอำนาจในราชสำนักนับตามอายุแล้วบัดนี้ก็เหมือนขันทีในวังที่มีตำแหน่งไม่สูงนัก ศัตรูในอนาคตของเขากำลังหาทางเพิ่มอำนาจยังไม่เผชิญหน้ากับเขาในเวลานี้ ปัญหาที่เขาพบตอนนี้เป็นปัญหาใหม่ไม่รู้ว่าเขาจะมีวิธีจัดการกับมันหรือไม่ ฮูหยินเซี่ยคุณเรียกนางจากข้างนอก มู่ซือวิวางพู่กันในมือแล้วเดินออกไป นางยังไม่ได้พักผ่อนเสื้อผ้าของนางยังคงเรียบร้อยแต่ปล่อยผมหลุดลุ่ยจนใบหน้าของนางดูเล็กกว่าเดิม ท่านหายไปที่ใดมาหลายวันแล้วมู่ซือวิถามมืดค่ำเกินไปแล้วข้าจะไม่เชิญท่านเข้ามา ท่านมาหาข้าเพื่อจะบอกอะไร ข้ารู้ว่าเจ้าเป็นห่วงใต้เท้าข้าจึงมาที่นี่เพื่อบอกว่าตอนนี้ใต้เท้าปลอดภัยแล้วทุกย่างก้าวเป็นไปตามแผนของเราไม่ต้องกังวลพักผ่อนอยู่ที่บ้านให้สบายใจเถิด ลู่เซวินก็พูดแบบเดียวกันเมื่อเห็นท่าทีสงบของเซี่ยคุน มู่ซือวิก็เชื่อคำพูดของพวกเขา อีกนานเพียงใดพวกเราถึงจะได้กลับไปเมืองฮู่เป่ย จากสถานการณ์ปัจจุบันเกรงว่าจะใช้เวลาสักระยะ ตกลงข้าจะรอข่าวจากพวกท่านมู่ซือวิพูดตราบใดที่รู้ว่าเขาสบายดีข้าก็สบายใจได้ จะมีอะไรเกิดขึ้นกับลู่อี้หรือไม่ ไม่กี่วันต่อมาเขาก็ได้รับการปล่อยตัวจากคุกหลังจากนั้นคดีลักพาตัวลูกชายของเจิ้นกัวกงก็ถูกปิดเช่นกัน คนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้คือครอบครัวฝ่ายแม่ของฮูหยินกัวกงฮูหยินกัวกงเป็นแม่เลี้ยงนางเพิ่งแต่งงานได้ไม่นาน เมื่อเห็นว่าสถานะของนางไม่ดีอย่างที่คิดและทุกคนให้คุณค่ากับลูกที่เกิดกับคู่สมรสเดิมมากกว่า นางจึงคิดแผนการร้ายนี้ขึ้น หลังจากเหตุการณ์ถูกเปิดโปงไม่เพียงแต่ต้องหย่าร้างเท่านั้นแต่ครอบครัวของนางที่มีส่วนพัวพันก็ถูกจำคุก ลู่อี้เป็นผู้รับผิดชอบคดีนี้ต้องเรียกว่าการติดคุกเป็นอุบายล่องูออกจากถ้ำ หลังจากนั้นอีกครึ่งเดือนลู่อี้ก็ปิดคดีและได้รับการเลื่อนตำแหน่งอีกด้วย ผู้ช่วยของศาลต้าหลี่นี่เป็นขุนนางขั้นไหนมู่ซือวิถามหลังจากได้ยินข่าว ขั้นหกลู่อี้ตอบ นายอำเภอเป็นขั้นเจ็ดเลื่อนจากขั้นเจ็ดเป็นขั้นหก ท่านได้เลื่อนขั้นสองครั้งแล้วมู่ซือวิกล่าวดูเหมือนว่าการเดินทางมาเมืองหลวงครั้งนี้จะมีประโยชน์นะ ไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะได้รับการเลื่อนขั้นเซี่ยคุณกล่าวที่น่าประหลาดใจจริงๆก็คือได้รับผิดชอบดูแลศาลต้าหลี่ศาลต้าหลี่มีอำนาจมากมายไม่ใช่ตำแหน่งที่จะว่างได้ง่ายๆลู่เซวินมองเซี่ยคุณด้วยความเศร้าใจพี่ใหญ่เซี่ยท่านอย่าแทงใจดำข้าสิ นายท่านรองแตกต่างจากท่านใต้เท้าเซี่ยคุณกล่าวดูจากนิสัยของนายท่านรองได้สังกัดสำนักราชบัณฑิตจะดีกว่า ข้าไม่มีความทะเยอทะยานใดๆและข้าพอใจกับสถานะปัจจุบันของข้า พี่ชายของข้ามาถึงเมืองหลวงแล้วข้าจะได้รับการคุ้มครองจากคนอื่นเองลู่เซวินกล่าว การเป็นข้าหลวงชั้นผู้น้อยไม่ได้มีอะไรไม่ดีไม่ต้องเข้าเฝ้าในราชสำนักตอนเช้าทุกวันเพียงปรากฏตัวต่อหน้าที่ประชุมใหญ่ในราชสำนักเดือนละครั้งเท่านั้นทั้งยังไม่ต้องเข้าเฝ้าฮ่องเต้จึงทำได้เพียงเบียดเสียดกับฝูงชนรออยู่ข้างนอก บัดนี้ตำแหน่งทางการได้ถูกตัดสินแล้วพวกเขาต้องเตรียมกลับไปยังเมืองฮู่เป่ยเพื่อส่งมอบตำแหน่งเพราะคำสั่งแต่งตั้งนายอำเภอคนใหม่ของเมืองฮู่เป่ย ก็ได้รับการเตรียมการแล้วเช่นกัน ผู้ใดคือนายอำเภอคนใหม่ มู่ซือวิถามหากนายอำเภอคนใหม่ถูกใจลานหันษาของเรา มันก็ไม่ต่างจากตัดชุดแต่งงานให้คนอื่นหนึ่งคิดแล้วจะไม่รู้สึกหงุดหงิดได้อย่างไร เมื่อถึงเวลาเจ้าก็จะรู้เองลู่อี้พูดอย่างมีลับลมคมในสองสามวันนี้ข้าไม่มีอะไรทำข้าพาเจ้าไปเที่ยวบ้างดีหรือไม่ หนึ่งตัดชุดแต่งงานให้คนอื่นหมายถึงอุตส่าห์ลำบากกับสิ่งที่ทำแต่ผลประโยชน์กลับตกอยู่ที่คนอื่น ช่อง Tam Jai To Day บทที่ สี่ร้อยสิบหก ชูหนิงจูเปิดเผยตัวตน สถานที่ที่ควรไปเที่ยวก็ไปเกือบหมดแล้ว ส่วนที่เหลือก็ค่อยไปทีหลังโอกาสสุดท้ายก่อนกลับนี้ข้าอยากจะชวนสหายสองคนมาเป็นแขกที่บ้านและถือโอกาสนี้จัดการปัญหาบางอย่างด้วย หลังจากที่มู่ซือวิพูดจบนางก็เรียกจือซูและจือเยเวียนให้ตามนางไปซื้อของ ลู่อี้มองเซี่ยคุณแล้วถามว่านางอยู่ที่นี่มานานเพียงใดกัน แล้วนางมีสหายได้อย่างไรผู้ใดบ้างที่ติดต่อกับฮูหยินในช่วงนี้ ใต้เท้าลู่ฮูหยินเป็นคนเข้าสังคมเก่งการมีสหายเป็นเรื่องปกติไม่ใช่หรือเซี่ยคุณพูดท่านยุ่งกับธุระทั้งวันยังไม่พอ ท่านยังจะกังวลเรื่องสหายของฮูหยินอีกหรือ ผู้คนในเมืองหลวงจิตใจซับซ้อน ท่านประเมินฮูหยินต่ำไปไม่เพียงแต่ผู้คนในเมืองหลวงจะมีจิตใจซับซ้อนเท่านั้น ผู้คนในเมืองฮู่เป่ยก็ซับซ้อนเช่นกัน หากฮูหยินเข้ากับคนในเมืองฮู่เป่ยได้ดี นางก็สามารถทำเช่นเดียวกันในเมืองหลวงได้ หากท่านกังวลก็รอจนกว่านางจะชวนสหายมาที่นี่ท่านจะได้รู้ว่าใครเป็นใครหากมีอะไรผิดปกติพวกเราก็คอยแอบจับตาดูได้ อีกทั้งฉานอีและคนอีกสองสามคนก็คอยปกป้องฮูหยินอยู่เรื่องความปลอดภัยของฮูหยินยังคงเคร่งครัดเช่นเดิม สิ่งแรกที่มู่ซือวิซื้อก็คือบ้าน เนื่องจากลู่อี้ต้องมาประจำที่เมืองหลวงสิ่งแรกที่ขาดไม่ได้ก็คือบ้านของเขาเองบ้านหลังปัจจุบันเป็นของลู่เซวีนและลู่เซวีนจะต้องอาศัยอยู่ในอนาคตไม่เช่นนั้นหากขุนนางสองคนอาศัยอยู่ในบ้านเดียวกันแม้ว่าพวกเขาจะเป็นพี่น้องกันก็เป็นเรื่องง่ายที่คนอื่นจะเข้ามายุ่งได้อีกทั้งเมื่อลู่เซวีนถึงวัยที่สามารถแต่งงานได้แม้ว่าเขาจะไม่รีบร้อนแต่เขาก็ต้องเตรียมตัวสำหรับการแต่งงานภายในช่วงสองปีข้างหน้าแยกบ้านกันเสียตอนนี้ดีกว่า เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาการย้ายบ้านในอนาคต เรื่องใหญ่เช่นนี้ไม่อาจตัดสินใจได้ด้วยตัวคนเดียวอันดับแรก นางเขียนรายละเอียดการวิเคราะห์บ้านหลายหลังที่นางเห็นว่าดีแล้วมอบให้ลู่อี้ แล้วแต่ฮูหยินจะตัดสินใจ แต่เขาพูดเพียงประโยคสั้นๆเช่นนี้มู่ซือวิเกือบจะหยิกเนื้อนุ่มๆที่เอวเขาแล้ว ทว่านางไม่ต้องกังวลอีกต่อไปเนื่องจากลู่อี้ฟังนาง นางจึงตัดสินใจเลือกบ้านหลังใหญ่ตามความคิดของตัวเอง หลังจากเลือกบ้านได้แล้วมู่ซือวิก็ไม่รีบร้อนที่จะซื้อเครื่องเรือนเข้าบ้านอย่างไรเสียนางก็กำลังจะเปิดร้านในเมืองหลวงอยู่แล้วนางต้องการจะพาคนงานมาดูสถานที่ทั้งภายในและภายนอกเสียก่อน หลังจากที่มู่ซือวิซื้อบ้านแล้ว นางก็เชิญซูจือหลิวและฉูหนิงจูมาเป็นแขก พี่สาวลู่เซียนยังไม่กลับมาอีกหรือฉูหนิงจูถาม มู่ซือวิสายหน้าเบา หาหะ ซูจือหลิวมองนางด้วยความสงสัยเหตุใดเจ้าถึงได้ดูประหม่านัก ข้าดูประหม่าหรือ ฉูหนิงจูถาม หน้าเจ้าซี่ถึงเพียงนี้ยังจะบอกว่าเจ้าไม่ประหม่าอีกหรือ ซูจือหลิวพูดจบก็มองไปที่มู่ซือวี่ ลู่เซวีนคือผู้ใดเห็นนางประหม่ามากเช่นนี้อาจมีอะไรบางอย่างก็ น้องชายของสามีข้าเอง ก่อนที่ซูจือหลิวจะพูดบางอย่างชวนประหม่ากว่านี้ มู่ซือวี่ก็ชิงอธิบายตัวตนของลู่เซวีนก่อน ตอนที่หนิงจูไปเมืองฮู่เป่ย นางปลอมตัวเป็นผู้ชาย เมื่อพบกับน้องชายสามีของข้า นางก็ยังปลอมเป็นผู้ชายอยู่น้องชายของสามีข้ายังไม่รู้ว่านางยังไม่รู้ตัวตนที่แท้จริงของนาง วันนี้ต้องเปิดเผยตัวตนที่แท้จริง นางกังวลว่าน้องชายของสามีข้าจะไม่พอใจน่าสิจะเป็นแบบนี้ก็ไม่แปลก ซูจือหลิวมองไปฉูหนิงจูด้วยรอยยิ้มมีเลสไนเป็นเรื่องปกติเช่นนั้นหรือเจ้ากะ ปกติตรงไหนกัน แม้ว่าฉูหนิงจูจะดูอ่อนโยนและอ่อนแอแต่แท้จริงแล้วนางเป็นคนทะนงตัว ตอนที่นางเห็นคู่มั่นเดินโอบไหล่สตรีไปรอบๆหอคณิกา นางเดินจากไปโดยไม่เปลี่ยนสีหน้าไม่มีจวินอ๋องอยู่ในสายตาสักนิด ตอนนี้นางสนใจผู้ชายคนหนึ่งมากเห็นได้ชัดว่าในหัวใจของนางเขาน่าจะเป็นสหายที่สำคัญมาก มู่ซือวิเชิญสหายมาเป็นแขกในฐานะผู้ชายลู่อี้เซี่ยคุณและคนอื่นๆจึงไม่จำเป็นต้องปรากฏตัว เมื่อลู่เซวีนกลับมามู่ซือวิก็พาฉูหนิงจูไปยังลานบ้านของลู่เซวีนเพียงลำพัง จากนั้นบอกให้สาวใช้สองคนพาซูจือหลิวไปนั่งในห้องน้ำชาสักพัก เมื่อลู่เซวินได้ยินว่ามู่ซือวิพาสหายมาพบก็รู้สึกแปลกใจเล็กน้อยหลังจากเก็บของเสร็จเขาจึงออกมาพบ พี่สะใภ้ลู่เซียนทักทายนางด้วยรอยยิ้มข้าได้ยินมาว่ามีแขก หญิงสาวผู้นี้ช่างคุ้นตานัก เมื่อเห็นชูหนิงจูลู่เซวินก็ตกตะลึงเขานิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดเช่นนั้น นี่คือแม่นางชูมู่ซือวิกล่าวพวกเจ้าน่าจะมีอะไรที่ต้องการพูดกันตามลำพัง ดังนั้นข้าจะไปหาคุณหนูซูก่อน ซูจือหลิวไม่มีอะไรทำในห้องชงชาเมื่อเห็นมู่ซือวิกลับมาจึงถามว่าน้องชายของสามีท่านตกใจหรือไม่ เมื่อเขาเห็นหนิงจูก็นิ่งอึ้งไป แต่เขาไม่ใช่คนอวดรู้ เขาจึงไม่น่าจะโกรธอย่างน้อยที่สุดก็คงจะกระอักกระอ่วนใจมู่ซือวิกล่าวอย่างไรเสียพวกเขาก็เป็นสหายร่วมชั้นกันมานานแล้ว ตอนที่ชูหนิงจูศึกษาอยู่ในสำนักนางต้องพบกับบุรุษมากมายทุกวันแต่ไม่มีผู้ใดรู้ตัวตนของนางเลยสาเหตุแรกเป็นเพราะนางไม่ได้คบหากับคนอื่นเจ้าสำนักเองก็ต้องการปกป้องนางสาเหตุสุดท้ายเป็นเพราะลู่เซียนรู้ว่านางไม่ชอบคบค้าสมาคมกับผู้คนจึงพานางไปด้วยทุกที่ที่เขาไป ทว่าเดิมทีนี่เป็นเพียงความรักแบบสหายร่วมชั้นแต่ตอนนี้เมื่อรู้ว่าสหายร่วมชั้นเป็นสตรีปลอมตัวมาไม่รู้ว่าเขาจะรู้สึกกระอักกระอ่วนใจหรือไม่ เหตุใดเจ้าถึงได้กลับมาแล้วซูจือหลิวมองไปข้างหลังมู่ซือวี่ มู่ซือวี่หันไปมองเมื่อเห็นชูหนิงจูจึงถามด้วยความสงสัยพวกเจ้า พูดคุยกันจบแล้วหรือ จะออกมาเร็วถึงเพียงนี้ได้อย่างไร เขามีบางอย่างต้องทำจึงถูกเรียกตัวไปชูหนิงจูไม่ค่อยพอใจข้ายังไม่ได้บอก เจ้าไม่กล้าบอก ดังนั้นซูจือหลิวพูด ข้าไม่กล้าแต่ข้าไม่ได้ตั้งใจที่จะปกปิดต่อไป แต่ในขณะที่ข้ากำลังจะบอกเขาก็ถูกเรียกตัวไปเสียก่อนชูหนิงจูกล่าวอีกทั้งดูเหมือนว่าเขาจะไม่ต้องการอยู่กับข้าสองต่อสอง เพราะในสายตาของเขา เจ้าคือแม่นางชูไม่ใช่ชูหลิงสหายร่วมชั้นของเขา น้องชายของสามีข้าไม่มีประสบการณ์คบหากับผู้หญิงหากจู่ๆถูกขอให้คบกับผู้หญิงเขาก็คงจะรู้สึกอึดอัดอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้มู่ซือวิเดาเขาคงไม่คิดว่าข้าเชิญเจ้ามาที่นี่เพื่อให้เจ้าคุยกับเขาแล้วสานสัมพันธ์รักระหว่างเจ้ากับเขาใช่หรือไม่ เป็นไปได้มาก ยามนี้ซูจือหลิวมีความสุขบนความทุกข์ของผู้อื่น อีกไม่กี่วันพวกเราก็ต้องจากกันแล้วดูเหมือนว่าเจ้าจะพึ่งพาตัวเองได้หวังว่าปัญหาของเจ้าจะได้รับการแก้ไขเมื่อข้ากลับมานะมู่ซือวิยื่นขนมให้ชูหนิงจูลองดูสิ ชูหนิงจูจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ตอนแรกอุตส่าห์รวบรวมความกล้ามากมายเพื่อสารภาพในวันนี้แต่ความกล้าที่เพิ่งรวบรวมมาได้กลับถูกขัดจังหวะไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะมีความกล้าอีกในครั้งหน้าโดยเฉพาะเมื่อมู่ซือวิไม่ได้อยู่ใกล้ๆนางไม่มีความกล้าพอที่จะทำเช่นนั้นหรอก เซี่ยคุณและลู่อี้ได้รู้เรื่องแขกวันนี้จากคำบอกเล่าของฉานอีแล้ว เซี่ยคุณกล่าวว่าดูทักษะการสื่อสารของฮูหยินสิสมแล้วที่เป็นเจ้าแห่งการค้าอันดับหนึ่งแห่งเมืองฮู่เป่ย ตระกูลซูลู่อี้พูดเป็นตระกูลซูที่มีอำนาจทางทหารใช่หรือไม่ คุณหนูชูเป็นลูกสาวของชูกัวกงนอกจากคนตระกูลซูแล้วมีผู้ใดอีกบ้างที่สามารถเป็นสหายกับนางได้แม้ว่าชูกัวกงจะไม่ได้กุมอำนาจที่แท้จริง แต่ก็มีคนตระกูลชูเป็นกุ้ยเฟยอยู่ในวังและกุ้ยเฟยองค์นี้ก็ให้กำเนิดโอรสด้วยองค์ชายห้าที่อยู่เมืองฮู่เป่ยเป็นโอรสของกุ้ยเฟยองค์นี้ โชคชะตาของท่านกับคนตระกูลชูคงผูกพันกันลึกซึ้งยิ่งนัก ตราบใดที่ไม่คิดร้ายกับฮูหยินลู่อี้พูดขึ้นข้าก็ไม่ต้องการสิ่งอื่นใดแล้ว ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ